ตัวแทนพี่น้อง ขอขอบพระคุณพระคุณเจ้าศรีพงษ์จรัสศรี ขอบพระคุณบรรดาพระสงฆ์ทุกท่าน ที่มาร่วมทำพิธีให้กับเตี่ยในวันนี้ ขอขอบคุณมากครับ และขอขอบพระคุณบรรดาซิสเตอร์ทุกท่านนะครับ บรรดานักบวช ขอบคุณเป็นพิเศษสำหรับผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนอนุบาลชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา ผู้อำนวยการและครูโรงเรียนบ้านโนนโดงจังหวัดนครราชสีมา และสมาคมครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับที่เดินทางมาค่อนข้างไกลนะครับขอขอบพระคุณครับ และขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พวกเราพี่น้องมีกันทั้งหมด 14 คน เสียชีวิตไปแล้ว 3 คนนะครับ ก็เหลืออยู่ตอนนี้ 11 คน ได้ทีมฟุตบอลเป็นทีมพอดีเลยนะครับ ก็พี่ชายคนโตนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในสุขภาพที่ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เราเหลือกันอยู่แค่นี้ เป็นลูกของเตี่ยดอกรักที่เก่งและแม่ศรีเรือนที่เก่งนะครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมส่งเตี่ยเป็นครั้งสุดท้ายในวันนี้นะครับ ขอให้พวกเราทุกคนอวยพรทุกท่านนะครับ ให้ได้รับพระพรและก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยความซาบซึ้งในพระคุณทุกท่านเสียสละเวลามาร่วมนะครับขอบคุณมากครับ